สวัสดีค่ะ นักลงทุนค่ะ ก็กลับมาในช่วงเวลานี้นะคะ ช่วงเช้าวันที่หนึ่งเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับวันจันทร์นั่นเองนะคะ เริ่มกันนะคะใน ต้นเดือน มิถุนายนนี้นะคะ หลังจากที่เราก็ผ่าน เหตุการณ์ Sell in May ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ sell ละ ทุกคนอ่ะมีรถหวอด้วย หวอไปไหนอะทำไมเขาไป เขาไปอะไรเนี่ย เขาพาใครไปไม่เห็นมีใครเลยนะเนี่ยเขาเปิดหวอ แล้วเขาวิ่งด้านข้างๆ ได้ อืมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเหตุการณ์ตรงนี้ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น เอาล่ะเดี๋ยววันนี้พี่ม่อนจะมีเรื่องราวของข้อมูลเล่าให้ฟังนะฮะสำหรับ ต้นเดือนมิถุนามิถุนายนนะฮะก็ต้องถือได้ว่าเดือนจูนหลายๆคนหลายๆนักวิเคราะห์ หลายๆข่าวหลายๆข้อมูลเองอ่ะทุกคนก็เล็งนะฮะว่า อะไรวะ ให้ sell ไม่ sell เลยจะ sell เดือน June นี่แหละอ่ะความรู้สึกของคนที่อยู่ในวงการตลาดหุ้นนะฮะเท่าที่เก็บข้อมูลเอามาฝากนักทุนส่วนใหญ่เล็งละ คอยดูนะปรับฐานแน่ๆเลยอะไรเงี้ยนะทุกคนก็คาดหวังกันในหลากหลายเรื่องเหล่านี้นะฮะ นี่คือสิ่งที่เกิดเรื่องราวของ กระแสข่าวที่กำลังเกิดขึ้น ดังนั้นเองวิธีการจับกระแสข่าวตรงนี้นะคะพี่ม่อนก็เลยอยากจะฝากนักทุนว่า บางเรื่องบางราวนะคะ บางประเด็นนะคะข้อมูลข่าวนี้เขาเรียกว่า react ไปก่อนนะคะแต่เกมการเงินเกมการลงทุนเนี่ยมันเป็นอีกมุมหนึ่งอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะคะนักลงทุนบางครั้งบางคราวไอ้สิ่งที่เราคิดก็ไม่ใช่ไอ้สิ่งที่ใช่เราก็ไม่ได้คิดนะคะ วิธีการติดตามข้อมูลข่าวนักลงทุนก็ต้องอ่าเตือนข้อมูลตัวเองว่าอ้าวในเมื่อทุกคนคิดเหมือนกันนะฮะ ดังนั้นเองตลาดหุ้นส่วนใหญ่นะฮะในวิธีการตามคือถ้ามีอะไรที่แบบไปในทิศทางเดียวกันมันจะสวนขึ้นมา พี่ม่อนก็ก็มองว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนะฮะอันนี้ไม่ได้เป็นนักวิเคราะห์นะแค่มองตามประเด็นข่าวว่า เอ ในเนี่ยเราตามข่าวอ๋อเขามองกันเนาะตลาดหุ้นไทยก็แพงสุด พี อี สูงสุดยี่สิบเท่าเฮ้ยมันจะขึ้นไปได้ไง <laughs> รอที่รออะไรนะฮะ ก็ถูกต้องนะฮะในเรื่องราวของการบริหารความเสี่ยงสำหรับนักลงทุนหลายๆท่านเองนะครับ ก็คือเก็บเงินไว้ส่วนหนึ่งนะคะว่ารอให้ตลาดปรับฐานจริงๆรอให้ตลาด นิดหน่อยสิตบลงมาหน่อยตบตบนะเพราะทุกคนมีหลายคนรออยู่ใช่ไหมฮะ อ่ะตรงนี้ก็ก็ดีเพราะเงินมันก็เก็บไว้มันก็ไม่เสียเนาะก็เก็บไว้แหละปลอดภัยสุดเขาบอกว่ามีเงินสดก็จะปลอดภัยแต่วิธีการอีกวิธีการหนึ่งนักลงทุนนะฮะในเรื่องราวของการลงทุนหรือว่าการเก็งกำไรเนี่ยเราต้องตามมันไปนะฮะว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้เฮ้ยมันไปมันมาแล้วนะสองเดือนแล้วเดือนที่สามถ้าเราเชื่อ ปั๊บนี้ถ้าเราไม่แน่ใจนะฮะในวิธีการบริหารความเสี่ยงของนักลงทุนก็คือก็หยอดไปอพอประมาณนะสำหรับหลายๆท่านนะฮะในเรื่องราวของการเก็งกำไรแต่ในเรื่องราวของการลงทุนนะฮะนักลงทุนเองก็ต้องอติดตามดูว่ามันมีหุ้นอะไรนะ ในช่วง quarter หนึ่งใช่ไหมฮะ quarter หนึ่งเออกำไรมันก็ไม่ลงแล้วมีความต้องการของตลาดแล้วก็ quarter อะไรนะตอนที่มันล็อกดาวน์ quarter ที่สองเนี่ยแหละ เฮ้ยไอ้ตัวนี้มันน่าจะไม่โดนเยอะอีกอะไรอย่างเงี้ยนะในแง่การลงทุนนะฮะเผื่อเผื่อนักลงทุนจับ อ่าเขาเรียกมุกอารมณ์แบบนี้แล้วก็เราก็ไปหาข้อมูลนะฮะบางทีเราก็แตกตื่นตามข่าวไปก็ทำให้เราเองไม่มีสมาธิไม่มีโอกาสในการที่จะหาหุ้นหาอะไรในเรื่องราวของจังหวะ การเข้าไปลงทุนนั่นเองนะก็ดูว่า quarter ที่สองเนี่ยพี่ม่อนก็ลองดูในในแง่ประเด็นข่าวนะอยากให้นักลงทุนติดตามว่าอ๋อสิ่งที่จะเกิดขึ้น หุ้นที่ โดนน้อยๆหน่อยหุ้นที่ยังค้าขายได้และหุ้นอะไรนะที่มันยังมีแผนการขยายธุรกิจตรงจุดนี้เองนะฮะพี่ม่อนก็เลยมองข้ามช็อตไปเลยนะฮะใครๆก็อาจจะไปเอาหุ้นที่เกี่ยวข้องกับคลายล็อกดาวน์หุ้นอะไรต่างๆที่เขาเฮกันมารอบที่ผ่านมาสองอาทิตย์แล้วนะฮะนั่นก็จบไปอันนี้ก็คือเราก็มอง quarter สองจะจบละก็ต้องมองช็อตนี้ไปเลยนะฮะนักลงทุนมองข้ามช็อตไป หุ้นที่น่าสนใจสำหรับประเทศไทยเรานะฮะตอนนี้เองนะฮะ ประเทศไทยของเราต้องถือได้ว่าเป็นประเทศที่โชคดีเหมือนกันนะฮะที่เรื่องราวของโรคระบาดเองนะฮะ ต้องถือได้ว่าประเทศเราสามารถคุมได้ดีเป็นประเทศหนึ่งของโลกนั่นเองนะฮะแต่ในเรื่องราวของทางด้านเศรษฐกิจเองตอนนี้เองเราจะมีการปรับวิธีการแบบไหนติดตามอะไรนะฮะเราก็มาดูนะคะว่า มีอุตสาหกรรมหนึ่งท่านทุนซึ่งเป็นอุตสาหกรรม ที่ต้องเรียกได้ว่า นอกจากการท่องเที่ยวบ้านเราเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่พี่ม่อนพูดถึงยังมีอุตสาหกรรมหนึ่งที่น่าสนใจ มากๆนั่นก็คืออุตสาหกรรมอาหารนั่นเองนะคะเพราะที่ผ่านมานี้สัปดาห์ที่แล้วมี ซี พี เอฟ กับ ที ยู ใช่ไหมฮะที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะฮะ เพื่อที่จะรองรับอะไรต่างๆแต่มาวิเคราะห์มาติดตามข้อมูลทั้งสองบริษัทหรือว่าหลายๆบริษัท จี เอฟ พี ที หรืออะไรตรงนี้นะคะ ก็มีความน่าสนใจว่าในช่วง quarter สองเขาเองเนี่ยเขาแจ็คพอตแตกในบางเรื่องนะคะโดยเฉพาะในเรื่องราวของ อาหารในเรื่องราวของการส่งออกนะคะ ประเทศไทยนี้เป็นประเทศที่ส่งออกสินค้านะคะนอกถ้ารายได้ที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวแล้วยังคือรายได้ที่ส่งออกทางด้านสินค้าเกษตร แล้วก็อาหารแปรรูปนั่นเองนะคะแล้วก็บริษัทที่ทำตรงนี้ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ก็มีไม่กี่บริษัทแล้วก็ใหญ่ระดับโลกด้วยนะคะทูน่ากระป๋องก็คือ ที ยู นี่แหละ ที ยู เขาก็ไปทำ อุตสาหกรรมอาหารทั่วโลกนะคะไปลงทุน กาน่าอะไรเงี้ยแต่ว่าโรงงานที่เมืองไทยหรือว่าโรงงานที่ ยุโรปต่างๆนั้นเขาก็ เขาทำอาหารนะใหญ่ระดับแต่เขาเจอเขาเรียกว่าอะไรนะ การกีดกันทางการค้าอะไรเนี่ยเนื่องจากว่า Market Share เขาใหญ่ที่สุดก็เลยมีปัญหาในช่วงที่เขาไปฮุบกิจการหลายๆกิจการที่เกิดขึ้นในอเมริกานั่นเองนะคะเอาล่ะนั่นก็เป็นจุดหนึ่งที่จะมองข้ามช็อตแล้วก็เรื่องราวของหุ้น ซี พี เอฟ ตรงนี้เองนักลงทุนจะต้องตามกันดีๆนะคะว่า ราคาที่นักกลยุทธ์นักวิเคราะห์เขาให้ราคากันไว้ โซนนะคะเท่าที่พี่ม่อนจำได้คือ สามสิบเอ็ด บาทถึง สามสิบห้า บาท อย่างเช่น เค ที บี เอส ที หรือว่าโนมุระอะไรนี้ก็ให้ราคา ซี พี เอฟ ไปนะฮะก็มี upside นิดหน่อยจาก สามสิบเอ็ด สามสิบห้า นะฮะ แต่ก็อย่างไรก็ตามถ้าหากเราจะทำวิธีการลงทุนเราก็ทำการบ้านน่ะว่าเออหุ้นในกลุ่มนี้เราสนใจแต่ว่าตอนนี้มันร้อนแรงร้อนแรงเราจะจิ้มไป อ่าสมมติถ้ามีเงิน เอาแบบ อ่าล้านหนึ่งตัวนี้สักแสนหนึ่งเก็บไว้ก่อนอะไรเงี้ยก็แล้วแต่วิธีการคิดของนักลงทุนนะฮะเพราะมันขึ้นมาเยอะแต่ให้ให้มองข้ามช็อตไปเพื่อดูไตรมาสที่สองนั่นเองนะฮะว่ากลุ่มพวกนี้เองในเรื่องราวของรายได้ในเรื่องราวของแผนการลงทุนของเขายังมีการลงทุนต่อเนื่องไหมเพราะช่วงโควิดนักลงทุนจำได้ไหมฮะแต่ละที่แต่ละที่เขาก็แบบหยุดกันแต่ว่าหุ้น ซี พี เอฟ นี่ก็ไปลงทุนที่แคนาดานะฮะแล้วก็ที่อเมริกานั่นเองนะฮะก็เลย สร้างมูลค่าธุรกิจของเขาให้ มากยิ่งขึ้นในเรื่องการต่อยอดโดยเฉพาะฟาร์มหมู เพราะว่าฟาร์มหมูหมูตอนนี้เองก็เป็นที่ต้องการของตลาดนั่นเองนะคะเพราะว่า เรื่องราวของโรคระบาดหมูที่เกิดขึ้นจีนซึ่งเป็นตลาดใหญ่ก็มีการออเดอร์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะก็ต้องจับตาดูในเรื่องราวของการขยายธุรกิจของกลุ่ม ธุรกิจอาหาร ว่าเป็นอย่างไรนะคะแต่ก็สังเกตอีกทีนะคะตอนนี้เอง ในเรื่องราวของโครงสร้างทางการเงินกลุ่มอาหารนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะเพราะว่าตัวเครือของ ซี พี เอฟ เองนะคะเขาก็ไปซื้อ Tesco ซี พี เอฟ ก็จะต้องเอาเงินไปลงทุนกับ Tesco แล้วก็ ซี พี อ อะไรประมาณนั้นนะคะก็จะทำให้เขาจะต้องระดมเงินมากยิ่งขึ้น แล้วก็วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สี่มิถุนายนเนี่ย ซี พี เอฟ ก็ระดมเงินนะฮะออกหุ้นกู้ สองหมื่น กว่าล้านเตรียมความพร้อมอะไรประมาณนั้นก็ถือว่าปลาใหญ่กินปลาเล็กจริงๆนะทุกคนใครที่ใหญ่แล้วก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าขยายธุรกิจแล้วก็ลุยไปข้างหน้าในช่วงวิกฤตแบบนี้นะธุรกิจแบบนี้มันก็เลยเป็นธุรกิจที่เขาอาจจะผ่านร้อนผ่านหนาวแล้วก็สามารถเจอแรงกดดันกับปัญหาที่เกิดขึ้นได้นะฮะทั้ง ที ยู แล้วก็ ซี พี เอฟ นั่นเองนะฮะที่เป็นธุรกิจใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วก็ระดับโลกที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มอาหารนี่ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะฮะที่ฝากข้อมูลเรามาแชร์กันในช่วงเช้าวันจันทร์แบบนี้นะฮะสำหรับหลายๆท่านนะฮะแล้วก็ ในเรื่องราวของหลายคนเองที่ตกรถจะทำยังไงดีนะฮะเห็นมีข่าวออกมานะหลายๆคนเลยนะฮะว่าเป็นอย่างไร มีจุดหนึ่งที่พี่ม่อนเคยพูดกับนักลงทุนจำได้ไหมคะเคยพูดตั้งแต่ช่วง crisis อะช่วงเกิด panic panic อะไรนะฮะแล้วพี่ม่อนก็ออกมาพูด ด้วยกันด้วยด้วยด้วยตัวเองก็เคยผ่านประสบการณ์เรื่องราวของการ panic การวิกฤตในแต่ละรอบแต่ละรอบชีวิตของการลงทุนแล้วก็ตัวเองก็ทำข่าวทำข้อมูลด้วยนะก็เลยเข้าใจ sense ว่าสิ่งที่กำลังเกิด panic วิกฤตต่างๆนี่คือทุกคนกลัวนะแต่ทุกคนก็ลืมนึกว่าเอ๊ะวิกฤตที่เป็นโอกาสนี่เป็นแบบไหนอย่างไรนะฮะนั่นก็คือความ เขาเรียก common sense แต่ละคนนะฮะ มันก็พูดยากเหมือนกันนะแต่แต่มี common sense คือมีประสบการณ์ในเรื่องราวของวิธีคิดวิธีการตัดสินใจในแต่ละวิกฤตแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนักลงทุนสำคัญจริงๆนะฮะหลายๆคนนะฮะก็มาบอกพี่ม่อนว่าเออตอนนั้นอ่ะโอ้โหทุกคนบอกว่าอย่าซื้อนะ ใครเออเขาเรียกอะไรนะอ่า circuit breaker หลายๆรอบอย่าเพิ่งซื้ออย่าเพิ่งซื้อโอ๊ยไม่รู้จะเกิดความเสียหายอะไรอันนั้นก็เป็นอารมณ์ของความกลัวของคนในช่วงเวลานั้นนะแต่ถ้าคนที่มีสตินิดหนึ่งนะมีกลับมาคิดมาอะไรเงี้ยก็บอกว่าเออเกิดวิกฤตแล้วมันโอ้โหไหนเขาบอกว่าอ่า หนักกว่าปีสี่สิบหรือว่า หนักกว่าในช่วง อ่าเกิด crisis ในศตวรรษที่สิบเก้าต้นๆนะฮะที่มีเรื่องอ่า depression เศรษฐกิจตกต่ำที่สุดนะในรอบเมื่อเก้าสิบปีที่แล้วอะไรประมาณนั้นเขาก็เมาส์เมาส์กันไปแต่ถ้าคนมีโอกาสเนี่ยเขาก็ต้องมานั่งนึกและสิ่งที่จะช่วยได้รู้หรือเปล่าคะนักลงทุนว่าตัวไหนนะฮะสิ่งที่จะช่วยอ่าเรื่องราวของ ความตกใจอ่ะ ถ้าเราเวลาเราตกใจเราจะทำยังไงจะมีอะไรมามาช่วยให้ให้เรา เขาเรียกว่า มีภาพ ช่วยช่วยช่วยภาพเราอ่ะช่วยให้เราเห็นเหตุการณ์ได้นะฮะนั่นก็คือเรื่องราวตรงนี้นะนักลงทุน เพื่อนๆใน Business Line and Life นะคะหลายๆคนก็แจ้งพี่ม่อนมาเหมือนกันว่าจุดหนึ่งเองช่วงที่คนตกใจตกใจตกใจนะคะเขามีโอกาสเก็บหุ้นเก็บอะไรได้เพราะยังไงนั่นก็คือเรื่องราวของเทคนิค นะเรื่องราวของเทคนิคนี้ก็ นักลงทุนที่มีความรู้อ่าหนึ่งรู้ common sense ตัวเองอ่ะอ่าอันหนึ่งด้วยประสบการณ์ว่าเออเกิดเหตุการณ์ตูมตูมนี่ แล้วก็เทคนิคเป็นยังไงเทคนิคก็ช่วยได้นะฮะส่วนหนึ่งเราก็หยิบขึ้นมาแล้วก็จับดูว่าเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้ ตุ้มตุ้มแบบนี้แล้วเทคนิคที่เราดู อาร์ เอส ไอ เป็นยังไง เอ็ม เอ ซี ดี เป็นยังไงอ่าย้อนหลังไป time frame ไหน time frame ไหนอะไรตัวนี้ตัวนี้เองนะพี่ม่อนเชื่อว่าจุดนี้เองนะใครๆก็ พูดไม่พูดเขาเรียกว่าพูด ให้ไปทำหรือว่าให้ไปอะไรแบบไหนไม่ได้เลยนักลงทุนมันก็ต้องอยู่แต่วิธีการคิดของนักลงทุนเองว่า เออหนึ่งเรามี common sense เรามีประสบการณ์แล้วก็สองความรู้ทางด้านเทคนิคก็สำคัญซึ่งในสิบปีที่ผ่านมา Business Line and Life เองนะคะอ่าเราก็ตั้งใจพี่ม่อนเองก็เมื่อ สิบยี่สิบ ปีที่แล้วก็ไม่ได้มีความรู้ทางด้านเทคนิคอะไรนะคะแต่ก็ตั้งใจนะคะตั้งใจที่อยากรู้แล้วก็เรียนรู้ไปกับนักลงทุนเสมอๆทุกวันทุกครั้งที่มีการอบรมสัมมนาเพราะพี่ม่อนเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เองจะเป็นประโยชน์แต่ไม่ว่าวันใดวันหนึ่งถ้าเรามีความรู้ที่สามารถช่วยเหลือตัวเราเองได้นะฮะเราก็จะทำให้เราการตัดสินใจของเราเองเนี่ย ได้ได้ได้นิ่งได้แน่นมากยิ่งขึ้นนะฮะก็เลยอยากฝากเพื่อนๆนักลงทุนว่าตอนนี้เองนะฮะก็มีคำถามมาว่า ใครตกรถจะทำยังไงแล้วก็เอ้ยถ้าเราจะซื้อตามเขาจะต้องซื้อแบบไหนอย่างไรแล้วก็จะเลือกหุ้นตัวไหนเป็นต้นนะฮะเออเราก็ไปอ่านข่าวอ่านหนังสือพิมพ์อ่ะ คนนั้นที่เขาเคยสำเร็จเขาจะเอาไอ้นั่นเขาเอาไอ้นี่ เงินของเขาเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่พอเอาเข้าจริงแล้ว วิธีการคิดของของเขาก็คือของเขาความสำเร็จก็คือความสำเร็จของเขาแต่เราอ่ะต้องเอามาประยุกต์เป็น ข้อมูลของเราเองนะฮะนั่นก็เลยอยากแชร์ประสบการณ์ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้แล้วถ้าหากตลาดมีการพักฐานช่วงใดช่วงหนึ่งก็สามารถที่จะคัดเลือกหุ้นในวิธีการตามหุ้นว่าเออเราก็มองข้ามช็อตไปสักสามเดือนหกเดือนว่าหุ้นที่เราเลือกไว้เนี่ยมันจะสามารถสร้างผลตอบแทนให้ได้ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้หรือเปล่านะคะก็เป็นข้อมูลสำหรับสัปดาห์นี้แต่สัปดาห์นี้เดือนมิถุนายนแต่ต้องมีคนถามพี่ม่อนเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างพี่ เอ่อมองว่าเดือนนี้นะคะตลาดจะไปต่อเปล่า อืม อยากให้ไปต่อนะทุกคน <laughs> ต้องไปต่อไหม <laughs> เพราะว่าตอนนี้เองนะคะถ้าจับข้อมูลในเรื่องราวของ พี อี ตลาดหุ้นไทยแพงมาก แพงจริงนะแพงกว่าประเทศอื่นๆทั้งนั้นเลย แต่ว่าถ้าจับอีกอันหนึ่งนะฮะก็ลองนึกดูนะคะตอนนี้เองในส่วนของสถาบันกองทุนต่างๆนะฮะเขายังมีการระดมเงินนะฮะนักลงทุนไทยอยู่ แล้วก็มีนักลงทุนไทยอีกร้อยพันหมื่นคนนะฮะที่อยากที่จะเอาเงินมาฝากเพื่อให้กองทุนหรือสถาบันเป็นคนบริหารเงินให้นั่นเองนะเพื่อความปลอดภัย เพราะตัวเองไม่มีเวลาตัวเองทำงานอะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งก็เอาไปลดหย่อนภาษี ซึ่งเม็ดเงินจำนวนนี้ยังค้างเติ่งอีกเยอะพอสมควรนั้นใครที่บอกว่า Sell in June อาจจะไม่ใช่ แล้วก็เมื่อวันศุกร์นักลงทุนจำได้ไหม ตอนที่ เอ็ม เอส ซี ไอ เขาอ่า อ่าเขาเรียกปรับ position ในเรื่องราวของ หุ้นนั่นเองนะฮะ หุ้นบางตัวต้องขายทิ้งออกไปแล้วหุ้นบางตัวต้องเก็บของกลับมานะฮะ จริงๆแล้วจำนวน percentage เขาต้องลดเปอร์เซ็นต์ของการถือครองหุ้นไทยลงนะฮะจาก เท่าไหร่นะฮะ สามจุดสามเก้า เหลือ สามจุดสามหก อะไรประมาณนี้นะฮะแต่สุทธิแล้วเมื่อวันศุกร์นี้กลับเป็นต่างชาติเนี่ยเข้ามาลองสุทธิในทีเฟกนะคะแล้วก็เข้ามาซื้อหุ้นสุทธิเกลี่ยเป็นเน็ตบวกไม่ได้เป็นเน็ตลบจากตัวเลขภาพรวมที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะค่ะก็ฝากข้อมูลในเรื่องราวของ เดือนมิถุนายนที่ใครๆก็มองว่าเดือนมิถุนายนเองเนี่ยเป็นเดือนที่น่าจะตลาดประเทศไทยน่าจะพักฐานกันบ้างนะฮะอะไรประมาณแต่พี่ม่อนเชื่อว่า ในครึ่งปีนี้ น่าจะอยากยังยังไม่รุนแรงยังไม่ถอยลงมาจาก พันสามแล้วจะต้องถอยมาอยู่ที่พันสองหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ลองดูนะเพราะว่าวิธีการคิดวิธีการตาม ที่พี่ม่อนได้ พูดคุยกับเด็กๆรุ่นใหม่ๆนะคะนักกลยุทธ์นักวิเคราะห์รุ่นใหม่ๆทุกคนก็บอกว่า เขามีความเชื่อมั่นนะคะว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะคะถึงแม้ว่าปัญหาที่เห็นทุกคนจะกลัวและปัญหาที่เห็นยังเป็นปัญหาและยังแก้ไขกันอยู่แต่ว่า ในเรื่องราวของวิวัฒนาการนะคะก็น่าจะผ่านไปได้นะคะเพราะว่าปัญหาที่เคยเกิดขึ้นแต่ละช่วงแต่ละช่วงรัฐบาลหรือว่าในส่วนของผู้ที่เกี่ยวข้องก็เข้ามาลุยแก้ไขกันนะที่ผ่านมาก็เราก็เห็นเลยใช่ไหมคะว่าทำไมนะ ไวรัสโควิด สิบเก้า เองนะคะถึงแม้ว่าจะมีเขาเรียกอะไรนะคะ จะยังไม่มีวัคซีนจะยังไม่มียานะแต่ตอนที่ตลาดมันตกตุ้มๆด้วยความตกใจไปแต่พอ วิธีการเข้ามาดูแลไม่ว่าจะเป็นการล็อกดาวน์ป้องกันชีวิตคนแล้วก็เรื่องราวของการอัดเม็ดเงินทั้ง เขาเรียกว่าธนาคารกลางของทั่วโลกแล้วก็การคลังของทั้งโลกเองนะคะที่อาจสภาพคล่องนะคะเพราะว่า ถ้าหากเขาไม่อัดสภาพคล่องตัวนี้ก็ทำให้ความตกใจความตื่นตระหนกความกลัวอดอยากของคนก็ยิ่งมหึมามันก็เลยกดความเขาเรียกว่าจิตวิทยาในเรื่องราวของการใช้ชีวิตก็ยิ่งติดลบไปอีกแต่พอทางรัฐบาลกลางทั้งโลกเองได้เข้ามาอุดปัญหาตรงนี้ได้ก็เลยทำให้ความคิดของคนว่าเออวิกฤตตรงนี้ก็ยังมีชีวิตรอดยัง ยังมีคนดูแลอยู่อะไรประมาณนั้นนะคะนี่ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งก็เลยทำให้ตลาดหุ้นทั้งโลกเองตีกลับขึ้นมาเหมือนกับ V shape ในช่วงนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็อย่าลืมนะวิกฤตที่เป็นโอกาสเราก็สามารถที่จะมาพูดคุยแล้วก็แชร์ข้อมูลให้กับนักลงทุนได้ติดตามกันนะคะแต่ละวันและเวลานั่นเองนะคะ เท่าที่พี่ม่อนจะ ติดตามข้อมูลมาฝากแล้วก็ตั้งใจด้วยนะคะในวันหยุดที่ผ่านมาก็เอ๊ะมันจะมีเรื่องอะไรบ้างนะที่จะทำให้ตลาดหุ้นในช่วงเดือนมิถุนายนที่หลายๆคนมองว่าจะเป็น Sell in May ตัวนี้มันจะไม่ sell จริงๆนะคะก็จะเป็นลักษณะ เขาเรียกว่า โทษนะคะ <laughs> หย่อนลงมาหน่อยหนึ่งนะคะ เรียกว่า sideway นะคะก็เป็น sideway up นะที่สำคัญเทคนิคก็เออที่พวกเราได้ติดตามกับหลายๆท่านนั่นเองก็บอกว่ายก low ยก high นะคะแต่การยก low ยก high แบบไม่มั่นใจเนี่ยเฮ้ยมัน ไปเรื่อยๆนั่นเองนะฮะเราจำไม่ได้นะนักลงทุนนะฮะ ตลาดยิ่งไม่มั่นใจเท่าไหร่นะหุ้นมันก็ยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นคอนเซปต์นะคะอยากฝากข้อมูลให้กับทุกท่านได้ติดตามกันนั่นเองนะมีใครเข้ามาคุยกับพี่ม่อนหรือยังคะวันนี้ เราก็คุยกันมาหลายช่วงเวลานะฮะเราก็ได้ประเด็นในเรื่องราวว่าประเทศไทยของเราเองในตอนนี้นะคะหุ้นที่น่าจะไปได้ดีก็คือหุ้นที่ทำธุรกิจทางด้านอาหารนั่นเองซึ่งก็ใหญ่ระดับโลกที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ เป็น แนวทางนะคะว่างบของเขาในช่วง quarter สอง น่าจะไปได้ดีแล้วก็ท่านที่ตกรถเตรียมความพร้อมยังไงนั่นเองแล้วก็ มั่นใจ คืออะไรนอกจากความรู้สึกของเรามันก็มีเครื่องไม้เครื่องมืออย่างอื่นช่วยเหลือในการที่จะวัดใจเราได้นะบางทีหลายคนก็พูดว่าไอ้ mindset นี่แหละ ทำยังไงนะทำให้เรา เราเป็นเรากล้าเรามั่นใจนะ ว่าตรงนี้จะช่วย mindset ได้ก็คือความรู้ทางด้านเทคนิคนั่นเองแต่ว่าเทคนิคเนี่ยใครเห็น อาร์ เอส ไอ แบบนี้จะต้องเป็นยังไงใครเห็น เอ็ม เอ ซี ดี ตรงนี้จะเป็นยังไงนะฮะอย่าลืมนะฮะพี่ม่อนก็ อ่า เดี๋ยวหาว่าขายคอร์สตัวเองอีก <laughs> ความรู้เบื้องต้นทางด้านเทคนิคอะเรียนรู้เบื้องต้นไปนะสำหรับทุกท่านที่ไม่มีความรู้เลยนะพี่ม่อนก็อยากให้ทุกท่านได้ติดตามกันนะฮะว่าเราจะ เติมเต็มข้อมูลความรู้ทางด้านเทคนิคกันเป็นแบบไหนอย่างไรกันบ้างนะฮะอ่ะก็ฝากไว้ในรายการพี่ม่อนก็มีหลากหลายให้ท่านได้เลือกได้ใช้บริการนั่นเองนะคะ ก็ขอให้ทุน โชคดีมากๆเลยนะคะในช่วงนี้เดือนมิถุนายนนะคะก็เป็นเดือนอีกเดือนหนึ่งนะคะอาจจะหักปากกาเซียนนะคะแต่ถ้าเป็นไปตามที่เซียนเขาบอกก็ไม่เป็นไรนักลงทุนนะคะสำหรับหลายๆท่านที่ตกรถก็ได้มีโอกาส เข้าซื้อหุ้นได้ บ้างนะเพราะว่าหุ้นมันขึ้นมาตั้งสามร้อยจุดเราก็แบบเสียวๆกันอยู่อะไรประมาณนั้นนะฮะอย่าลืมนะหุ้นที่น่าสนใจตอนนี้ก็คือหุ้นที่งบ quarter สองดูดีแล้วก็มีแผนธุรกิจ ต่อเนื่องนั่นเองนะฮะแล้วก็ประเทศไทยก็หุ้นที่ดีที่สุดสำหรับประเทศไทยหลายๆคนก็ ดูว่าประเทศไทยมันมีดีจุดแข็งเราไปแข่งเทคโนโลยีกับชาวบ้านเขาก็คงแข่งลำบากนั่นเองนะฮะ วันนี้ก็ขอบคุณนักลงทุนที่ได้ติดตามรายการถ้ามีอะไรเนี่ยพี่ม่อนยังเปิด <laughs> ยังเปิดคุยนักลงทุนไม่ได้เลยว่าเอ๊ะอยู่ตรงไหนกันนะฮะจะได้คุยว่ามีใครเข้ามาคุยกับพี่บ้างนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ อ่า มีมีใครอ๋อมาแล้วนะฮะคุณประพันธ์อ่าสวัสดีพี่ม่อนใครอ่ะแพทริกอ๋อสวัสดีค่ะน้องน้องมีหุ้นอยู่เยอะไหมคะ <laughs> คุณปุ๊กอ่าสวัสดีค่ะคุณสวนีอ่าสุวรรณีสวัสดีค่ะหลายๆท่านเองนะฮะอ่ะ ไม่ต้องห่วงนะท่านที่ตกรถส่วนท่านที่ขึ้นรถแล้วอย่าลืมนะ ถ้าหากมันพีกำไร ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็เก็บเก็บกำไรหนึ่งในสี่ส่วนบ้างนะว่าจะได้แบบว่ามีเงินไปใช้ได้บ้างนั่นเองนะฮะ อ่ะวันนี้ก็ขอบคุณนะฮะแล้วก็ ติดตามรายการ Business Line and Life ตลอดทั้งวันที่เราได้ติดตามกันส่วนท่านที่มอบดาวมอบหัวใจในวันนี้พี่ม่อนจะสรุปนะฮะว่า มีดาวดวงไหนได้บ้างนะฮะเราก็จะส่งของขวัญเป็นที่ระลึกเล็กๆน้อยๆฝากกับนักลงทุนที่ได้สนับสนุนแล้วก็เป็นสปอนเซอร์ทั้งหัวใจแล้วก็ทั้งดาวทั้งดวง <laughs> นั่นเองนะคะค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะนักลงทุนค่ะวันนี้ลานักลงทุนไปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ